กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยเนาะก็วันนี้นะคะมีพระเช่าชุดใหม่ยามเช้ามาให้พี่ๆได้เลือกชมกันเลย หลากหลายรายการนะคะ พี่ๆใครที่ว่างเว้นจากการทำงานหรือ อยากเช่าอยากบูชาพระวัตถุมงคลรายการไหนเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ ที่ตามหาหรืออยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้ ก็วันนี้นะคะเน้นย้ำกับพี่ๆเลย วัตถุมงคลนะคะ ต่างที่มาต่างวาระเนาะพี่เนาะไม่ทราบที่บ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนปิ้งให้กับพี่ๆเลยเนาะพี่เนาะก็วันนี้นะคะ วันนี้เรามีพระมาหลากหลายรายการเลยมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆทางเราค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจองค์ไหนรายการใดสามารถทักมาได้สะดวกรวดเร็วทันใจค่ะของถึงบ้านท่านชำระเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยเนาะพี่เนาะติดต่อมาได้ที่ 0620890157 ค่ะพี่หรือสแกนไลน์ด้วย QR code ได้เลยนะน้องขึ้นให้แล้วนะคะใครที่ยังไม่มีไลน์กันนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายทักมาได้เลยน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยแล้วกันเนาะพี่เนาะ รายการแรกค่ะพี่คะนี่ค่ะเป็น สักครู่นะน้องซูมให้เห็นแบบชัดๆ อันนี้ค่ะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณโน ตอนนี้ปังมากท้าวเวสสุวรรณนะคะ คือใครยังไม่มีเนาะใครยังไม่มีนะคะท้าวเวสสุวรรณวัดจุรามณีค่ะพี่องค์นี้ <coughs> องค์นี้มาจากวัดจุรามณีเลยเนาะพี่เนาะเอ๊ะทำไมกล้องไม่โฟกัสโอเค รายการนี้ค่ะพี่มาจากวัดจุรามณีจ้ะพี่จ๋า นี่ใบหน้าใบตานะคะ ลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเป็นเนื้อเงินเลยนี่ อ๋อไม่ใช่เนื้อเงินสิเป็นเนื้อตะกั่วขอโทษด้วยนะคะพี่คะเป็นเนื้อตะกั่วเนาะนี่ด้านข้างนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แบ่งปันให้พาราเบาๆค่ะ พี่เผื่อใครอยากเก็บอยากเช่าบูชาแบ่งปันราคาเบาๆเนาะ น้องขออนุญาตเปิดที่400 บาทค่ะพี่รายการนี้น้องขอ400แล้วกันเนาะพี่เนาะเป็น นี่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ พี่วัดจุรามณีเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ พี่ สนใจรายการนี้ทักมาได้เลย รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่2นะ เป็นเหรียญค่ะพี่คะนี่เลยขออนุญาตซูมแล้วกันเนาะพี่เนาะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พี่ปริสุทโธบ้านทุกบ้านต้องมีนะทุกบ้านต้องมีแต่ว่าคือ เขาเรียกว่าแท้ไม่แท้นี่รบกวนพี่ๆพิจารณาแต่ว่าคือพระหลวงพ่อคูณเนี่ยมีทุกบ้านจริงๆเนาะพี่เนาะนี่ แต่ละรุ่นนะคะไม่ใช่ว่าแท้ไม่แท้แต่ละรุ่นแต่ละการเก็บเนี่ยจะแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลเนาะพี่เนาะนี่สวยมากเลยเล่นแสงแบบนี้ผิวไฟแบบนี้เลยนะพี่นะสวยนะรายการที่2ค่ะพี่คะน้องฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยแล้วกันเนาะพี่เนาะนี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะรายการนี้ค่ะน้องเอา600นะพี่นะน้องเอา600นะคะ แคปรูปภาพได้เลยจ้ะพี่จ๋าโอ้โหสวยมากมุมนี้สวยมาก สวยส่งมากค่ะพี่คะใครไวใครได้เนาะพี่เนาะเปิดพารานี้ค่ะด้านหลังนะคะพี่นี่เลยเป็น เนี่ย หลวงพ่ออะไรเนาะเนี่ย เป็นฉายานะคะพี่อันนี้เป็นฉายาเนี่ย นี่ ผิวไฟลุงเล่นแบบนี้เลยเล่นแสงแบบนี้เลยนะพี่เนี่ยโอ้โหวุบวับเลยรายการที่2ค่ะต่อไปรายการที่3นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะหลวงพ่อคูณเหมือนกันเนาะพี่เนาะ หลวงพ่อคูณค่ะ นี่ ผิวเก่าๆกึกๆเลยพี่ผิวเก่าผิวกึกเลยพี่ดูนะปั๊มนูนแบบนี้เลยพี่จ๋า นี่อ่ะ ผิวเปิดไปบ้างเนาะนี่นะอ่ะ นี่ ผิวหิ้งๆเดิมๆเลยเนาะค่ะพี่ขา นี่ค่ะใครสนใจรายการนี้ค่ะโอ้โหนี่มุมนี้สวยมากมุมเสยมุมหงายบอกน้องได้เลยต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะด้านหลังค่ะพี่เป็นสัญลักษณ์ทหารเสือเนาะนี่12สิงหาวันนี้ EP ยามเช้านะคะกับน้องโบบารมีพระเครื่องพระเช่าชุดใหม่เนาะ นี่12สิงหาเดี๋ยวจะวันแม่อีกแล้วปี2536โอ้โหหลายปีเนาะสภาพเก่าปึกเลยพี่แท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาได้เลยรายการนี้น้องขอ600บาทเท่ากันเนาะพี่เนาะ600บาทเนาะพี่เนาะ นี่ ต่อไปค่ะพี่รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมไม่ใช่ห่วงเชื่อมเป็นเหรียญห่วงนี่ไปพร้อมห่วงเลยนะเหรียญ พระโกะนะคะหลวงพ่อสุมนสุมโนเนาะ นี่ค่ะพี่คะนี่ มีจุดตรงท่อเลยนะมีจุดตรงท่อจุดไข่ปลาตรงท่อนี่ ใบหน้าใบตาเนาะตรงห่วงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ ไปกันช้าๆใจเย็นฉุบเลยเนาะพี่เนาะ ช่วงนี้เนาะตามข่าวกันแล้วแต่พี่ๆท่านใด <laughs> ตามข่าว เนาะ นี่ อยากบึ้มบ้านฮุนเซนหนูเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนาะขออนุญาตเข้าการเมืองนิดนึงไม่ใช่การเมืองคือข่าวสารบ้านเมืองแล้วกันเนาะพี่เนาะตอนนี้อยากบึ้มบ้านฮุนเซนมาก ผ่านไปแล้วกันเนาะ นี่พี่ๆคะนี่ค่ะรุ่นพิเศษนะพี่นะโอ้โหดูตัวหนังสือค่ะพี่นี่เก่าปึ๊กๆเลยพี่สวยมากรายการนี้นะมีรายการเดียวนะคะพี่ชมให้ชอบนะคะพี่ใครอยากเก็บอยากเช่าบูชาแสงมุมนี้สวยมากตกกระทบแล้ว ใครไวใครได้นะคะดูพี่ดูเส้นเสี้ยนบนเหรียญเนาะพุ่งนี่โอ้โหสวยจัดชัดเจนเลยพี่ นี่ดู มีเหรียญเดียวนะพี่นะมีเหรียญเดียวเนาะพี่เนาะอ่ะรายการนี้น้องขอเปิดที่700บาทค่ะ พารานี้น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดคุยกันได้ต่อรองได้นะพี่นะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะพี่ๆค่ะ700บาทค่ะต่อไปค่ะพี่รายการต่อไปนี่เราไปกันเรื่อยๆไม่ต้องรีบอ่ะเหรียญระฆังค่ะเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมวันนี้มีหลวงพ่อเกษมมาหลายรายการเลยนะพี่นะ นี่ ว้าว ดูสวยงามค่ะ ตำหนิตรงไหนแจ้งน้องได้เลยนะน้องซูมแบบชัดๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะตรงมือนะคะมือรองเป็นแบบนี้นะ ดู ตัวอักษรหนังสือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมโอ้โหแสงแบบแจ่มโป้ดเลยนะพี่นะน้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะน้องลงคลิปไม่เกิน8 โมงเช้าของทุกวันเนาะยามเช้านะคะพี่ๆน้องฝากกดติดตามด้วยถ้าวันไหนไม่ว่าง <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะพี่นะนี่โอ้โหมุมแบบมุมแสงไฟตกกระทบชัดเจนมากเนาะวันนี้เป็นวันของเรานะคะพี่ใครอยากเหมากระดานทักมาได้เลยวันนี้มีแบบ สวยๆเลยนะพี่นะนี่อ่ะ นี่ เหรียญ รุ่นวิทยุสมัครเล่นลำปางนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเกษมเป็นรูประฆังแบบนี้เลยเนาะรายการที่5ค่ะต่อไปรายการที่6จ้ะพี่จ๋ารายการที่6เนาะนี่เลยเป็นพระพุทธโสธรนะคะเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่รายการนี้ปีเก่าปีลึกปี2560เนาะเหรียญมีความบางนะคะพี่นี่พี่ความบางแล้วก็แบบเนี่ยพี่ดูสระโอเนาะนี่ ตวัดนี่ ดูห่วงนี่อ่ะ เนี่ยซูมแบบชัดๆเลยดูจมูกใบหน้าใบตาเนาะผิวอาจจะเปิดไปบ้างนะคะพี่ตามสภาพการเก็บรักษาเนาะเหรียญมีความบางค่ะพี่ดู นี่ นะพี่นะถ้าชอบรายการนี้นะคะทักน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลย น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะ standby รอรับสายพี่ๆอยู่วันนี้วันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนเปิดช่องมาเปิด YouTube มาเปิดไลน์มาเจอช่องน้องโบบารมีพระเครื่องก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านพี่ๆน่ารักมากที่จิ้มเข้ามาดูแสดงว่าวันนี้นะคะเรานึกถึงกันเนาะใจเราตรงกันนะคะพี่ขา รายการนี้ค่ะรายการที่6นะพี่นะรายการที่6น้องขออนุญาตเปิดที่600บาทละกันเนาะพี่เนาะต่อไปค่ะพี่รายการที่7ค่ะโหพี่องค์เนี้ยสวยมาก สวยมากๆพี่ชมนะเป็นผิวเหมือนผิวกระไหลทองนะคะพี่นี่แบบเก่าอะ วัดเขาแก้วอ่ะน้องให้ชมก่อน <coughs> น้องให้ชมก่อนนะพี่นะ นี่นะคะพระครูนิสิตคุณากรนี่นะคะหลวงพ่อกันนะคะพี่ขาใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาโอ้โหมุมนี้แสงสาดตกกระทบสวยมากจ้ะพี่จ๋ามีรายการเดียวนะมีรายการเดียวนะคะรายการนี้รายการที่7จ้ะรายการนี้รายการที่7ค่ะเน้นย้ำช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะช่องน้องโบบารมีพระเครื่องเมมไว้บันทึกไว้กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดทุกๆ EP ที่น้องลงเนาะพี่เนาะ รายการนี้มีรายการเดียวนะคะนานๆเจอเหมือนกันปีเก่าปีลึกปี2511เลยนะพี่นะปี2511เลยดูดิผิวเขาสวยงดงามมากเลยนะดู แสงตกกระทบแบบงดงามมากองค์นี้นะคะรายการที่7น้องขออนุญาตเปิดที่700บาทแล้วกันเนาะพี่เนาะน้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดรับหลายองค์คุยกันได้ต่อรองกันได้นะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่8จ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะเป็นพระ ปรางซ่อนหานะอันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนาะ เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับค่ะพี่ดู ปางซ่อนหาสองหน้านะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ด้วยนะ ดูค่ะซูมเนื้อกันแบบชัดๆค่ะรายการนี้น้องเอา500บาทนะพี่นะเอา500แล้วกันเนาะพี่เนาะแบ่งปันกันเนาะ น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดอย่าเพิ่งต่อแล้วแบบโอ้ยต่อกันแบบไปจนถึงสุดแบบโอ้โหแบบสุดมาก <laughs> สุดแบบสุดจริงๆเลยนะพี่นะ <laughs> บางท่านเนาะรายการนี้ค่ะพี่เป็นพระปางซ่อนหาเนื้อเมฆพัดของหลวงพ่อทับนะคะพี่นี่ใต้ก้นนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติม add ไลน์น้องมาได้ถ้าตอบช้าต้องขออภัยถ้าไม่รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับเนาะพี่เนาะไม่ต้องกลัวนะคะก็พระแต่ละองค์เนี่ยมีเจ้าข้าวเจ้าของใครเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเขารีบทักรีบโทรมาเลยเนาะพี่เนาะแต่ถ้าสนใจอยากเหมากระดานกริ้งมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ <coughs> รายการนี้ค่ะน้องขออนุญาตเปิดราคาไปแล้วเนาะพี่เนาะรายการต่อไปนะคะวิธีการเอฟพระเนาะน้องขอแจ้งตรงนี้นิดนึงพระแต่ละองค์เนี่ยเปิดราคาไม่เท่ากันรบกวนพี่ๆนะคะจำหมายเลข EP หมายเลขพระพร้อมภาระหรือราคามาให้น้องโบนิดนึงเนาะพี่เนาะรายการต่อไปนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมค่ะพี่รายการนี้น้องมีมารายการเดียวไม่แย่งกันไม่ตีกันไม่งองแงนะถ้ามาทีหลังอย่างงองแงนะพี่นะพระบางขุนพรหมค่ะพี่สามเหลี่ยมค่ะอันนี้แข้ง อะไรนะแข้งหมอนเนาะสามเหลี่ยมนะคะสวยค่ะเลี่ยมกรอบลงยานะคะแบบนี้เลยพร้อมใช้งานนะคะพี่ค่ะใครไวใครได้ค่ะใครมาทีหลังอย่างงอแงนะพี่นะน้องมีรายการเดียวเนาะพี่น้ององค์นี้นะอ่ะพี่สาชมเลยนะผิวค่ะพี่นี่นานๆเจอเหมือนกันเนาะนี่อ่ะ ใครยังไม่มีใครอยากเก็บนะคะใครไวใครได้เนาะพี่เนาะรายการนี้พร้อมกรอบพร้อมใช้งานน้องขอที่600บาทค่ะพี่คะอย่าต่อกันเลยเนาะรวมส่งให้เลยแล้วกันนะอ่ะพี่อ่ะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักให้เวลาคิดนิดนึงแล้วกันเนาะพี่เนาะอ่ะนี่ ใครชอบใครรักทักมาค่ะน้องโบบารมีพระเครื่อง เบอร์ add ไลน์ได้เลยหรือโทรได้เลยยกเว้นโอนเงินเนาะพี่เนาะยกเว้นโอนเงินสำหรับใครนะคะที่โอนเงินเลยน้องส่งให้ฟรีค่ะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางขออนุญาตเนาะพี่เนาะขออนุญาตบวกเพิ่ม50บาทจากยอดนะคะรายการต่อไปค่ะพี่รายการที่10รายการที่10จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนี่เหรียญจุดไข่ปลารอบเหรียญแบบนี้เลยเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมใช้งานเช่นกันหรือถ้าพี่ๆท่านใดนะคะอยากเอาไปเลี่ยม <coughs> ทองนะคะสามารถเอาไปยกขึ้นคอได้เลยเนาะบูชาหลวงพ่อยิดค่ะวัดหนองจอกนะพี่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะเมื่อภาคร้อนที่ผ่านมานะคะน้องไปเที่ยวมาแล้วกุยบุรีนะ ทะเลไม่ได้เป็นที่พักแบบติดทะเลนี่พี่ดูโอ้โหพาเด็กๆไปเที่ยวมา นี่แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนเลย เนาะ นี่ เป็นจุดไข่ปลารอบเหรียญนะคะพี่ขานี่ อันนี้เป็นที่ระลึกค่ะสร้างกุฏิสงฆ์เนาะปี 2536เนาะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะคะใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อยิดทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะรายการนี้น้องขออนุญาตเปิดที่600บาทนะคะต่อไปค่ะพี่รายการที่11นะคะรายการที่11พระปิดตาเนื้อสำริดเก่าค่ะ พระปิดตาเนื้อสำริดเก่าเนื้อ มีมนต์ขลังพหยิบขึ้นมาแบบ มีมนต์ขลังมากพี่องค์เนี้ยนะ ดู สวยค่ะพี่ขาพระปิดตารายการนี้นะดูดิโอ้โหแบบ คือนี่เขาอยู่ในมือน้องคือน้องยังรู้สึกแบบเขามีมนต์ขลังมากเลยนะ เป็นเนื้อสำริดด้วยนะคะพี่น้องมีรายการเดียวเหมือนกันนะพี่นะนานๆเจอนะจ๊ะพี่จ๋านานๆเจอเนาะใครเจอคลิปนี้ก็ยินดีด้วยค่ะใครมาเห็นคลิปนี้นะคลิปนี้นะคะตรงกับวันที่2นะคะพี่ EP ยามเช้าค่ะ EP ยามเช้าที่438นะคะพี่438เนาะ นี่ หมุนให้ดูรอบองค์เลยค่ะใครไวใครได้นะพี่นะใครมาที่หลังไม่งอแงเนาะพี่เนาะ นี่ รายการนี้ค่ะ นี่ด้านบนเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ หมุนให้รอบค่ะรายการต่อไปนะคะมาไวไปไวนิดนึงเนาะพี่เนาะ มาไวไปไวนิดนึงค่ะ ดูกันเพลินๆเนาะพี่นะไม่ต้องรีบเนาะใครเขา แบบยังกำลังทานข้าวก็สามารถนั่งดูไปด้วยได้หรือทำกิจกรรมอะไรอยู่แล้วนั่งว่างๆไม่รู้จะดูอะไรดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆค่ะมีมาเรื่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆฉุบเลยเนาะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องพูดกันวนแล้ววนอีกขอฝากช่องน้องไว้นิดนึงนะวันนี้มีพระมาหลากหลายรายการหน้าพระแต่ละวันก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่วันไหนเช่าได้แบบไหนมาเนาะพี่เนาะพระของน้องการันตีค่ะว่าตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนแล้วก็การันตีว่าเป็นพระบ้านแท้ๆแท้ไม่แท้รบกวนพี่ๆพิจารณาแล้วก็ดูตามตำรับตำราที่พี่ๆมีดูได้เลยนะ รายการต่อไปเนาะพี่เนาะรายการที่12ค่ะรายการที่12นี่เลยค่ะพี่เป็นเหรียญเรียมกรอบพร้อมใช้งานหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะอันนี้จะเป็นปีใหม่นิดนึงก็คือปี2555ปีนี้นะคะเป็นปีที่มีความสุขที่สุดนะ นี่เลยพี่เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะคะเป็นเหรียญกลมกระไหล่ทองเป็นเหรียญขวัญถุงอ่ะ 1 มกราคม 2555เป็นเหรียญขวัญถุงปีใหม่ นี่วัดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานใครอยากมีอยากเก็บอยากเช่าบูชาน้องปล่อยให้พาราเบาๆรายการนี้ขอเปิดที่500บาทละกันน้องพี่เนาะรายการต่อไปค่ะพี่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญจีนพี่ เป็นเหรียญแบบทรงลูกท้ออ่ะซึ่งนานๆเจอมีองค์เดียวนะใครบอกโอ้โหนานๆเจอทั้งหมดจริงพี่สามารถดูคลิปน้องทุกคลิปได้เลยถ้าพี่มีเวลานะพี่ไปย้อนดูคลิปได้เลยพระของน้องนะ เช่ามาแต่ละวันนี่คือแบบโอ้โหแตกแตนมากเวลาเข้าแต่ละบ้านเนาะสวยมากพี่ดูโอ้โหองค์นี้เล่นแสงแบบสวยๆเลยเป็นพระจีนอ่ะพี่แบบทรงลูกท้อเนี่ยเอาไปให้ลูกให้หลานให้ภรรยาได้เลยนะพี่นะดู ด้านหลังเป็นภาษาจีนค่ะที่บอกว่าพระจีนเพราะด้านหลังเขามีภาษาจีนด้วยนะ นี่เผื่อใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าตามหาอยู่นะคะนี่น้องแบ่งปันให้เลยรายการนี้น้องขออนุญาตเปิดภาระเบาๆที่500บาทละกันเนาะพี่เนาะ500บาทละกันเนาะพี่เนาะนี่ การันตีพระตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะรายการนี้รายการที่13นะพี่นะต่อไปค่ะพี่ขาเฮียขารายการต่อไปนะคะรายการที่14ค่ะนี่เลย สวยมากเลยใช่ไหมคะนี่สวยมากงานเทศกาลหลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายค่ะพี่จังหวัดหนองคายพี่ดูเล่นแสงสวยมากอ่ะดูนี่ เป็นผิวกระไหล่ทองเลยนะเป็นผิวกระไหล่ทองเลยพี่จ๋าพี่ชม โอ้โหสวยจัดชัดเจนรายการนี้น้องขออนุญาตเปิดภาระที่700บาทนะพี่นะหลวงพ่อพระสายขอ700บาทแล้วกันเนาะพี่นะพี่ดูโอ้โห ดู พี่ดูตรงข้อมือเขานะ นี่ ถ้าชอบนะคะต่อรองได้นะพี่นะ น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดอย่าลืมว่าเราคุยกันได้เราคุยกัน2คนพี่เนาะไม่ได้มีบุคคลที่3หรือ4เลยเวลาโทรมาเราคุยกัน2คนนะพี่นะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยค่ะก็กราบขอบพระคุณยอดติดตามยอดกดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่14ค่ะพี่ ต่อไปรายการที่15ค่ะพี่อันนี้โอ้โหน้องบอกเลยน่ารักมาก อันนี้น่ารักมากขอเคาะจอเคาะใจให้น้องนิดหนึ่งนะพี่นะเคาะจอเคาะใจให้น้องนิดหนึ่งค่ะรายการนี้เป็น เหรียญเจ้าสัวค่ะเหรียญเจ้าสัวของ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ชมเนาะโอ้โหเป็นกระไหลทองแบบงดงามแบบนี้เลยพี่ สวยสดงดงามมากๆพี่ดู12สิงหานี่จะวันแม่นะคะใครยังไม่มี ของขวัญให้แม่รีบเลยพี่นี่จะวันแม่แล้ว กระไหล่ทองเอาไปเลี่ยมเอาไปเลี่ยมเป็นเข็มกลัดก็ได้เนาะเป็นพระน้อยๆเอาเป็นของขวัญให้คุณแม่คุณภรรยาหรือคุณลูกก็ได้เนาะพี่เนาะหรือลูกจะซื้อเช่าบูชาไปฝากแม่ก็ได้เพราะว่าตรงกับวันที่12สิงหาเลยแต่ว่าอาจจะเป็นปีเก่าปีลึกหน่อยของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่นี่เขามีตอกเลยนะนี่ตอกนี่เห็นไหมตอกหนูตรงนี้นี่พี่สวยมากใครไวใครได้องค์นี้นะคะน้องขอที่700บาทค่ะขอ700แล้วกันเนาะน้องมีรายการเดียวมีองค์เดียวพี่นานๆเจอเหมือนกัน <coughs> รายการต่อไปค่ะพี่ขารายการต่อไปเนาะ นี่หลวงพ่อกลวยอยากไปและหลวงพ่อกลวยอยากไปและล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยรายการนี้จ้ารายการนี้เนาะโอ้โหอันนี้กระไหลทองเหมือนกันวันนี้มีกระไหลทองมาหลากหลายรายการเลยเนาะแต่ว่าองค์นี้สวยมากเลยพี่ อันนี้ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกชุดนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกเยอะมากเลยพี่ค่ะ อันนี้นะคะวัดบุญยืนจังหวัดลำปางค่ะ นี่ รายการนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ท้าวเวสสุวรรณเนาะน้องเอา600ค่ะพี่รายการนี้ขอ600บาทแล้วกันเนาะใครรับคู่นี่น้องบอกเลยเนี่ย คือเขามาด้วยกันนะเนาะเวลามาด้วยกันก็อยากให้ไปด้วยกันไงอ่ะ แคปรูปภาพค่ะแบ่งปันให้เลยรับ2องค์ราคาพิเศษทักมานะพี่นะขอแค่ทักมาโอเค รายการต่อไปค่ะพี่นี่เลย พระลีลาค่ะ2หน้าเนื้อเก่าค่ะเนื้อเก่า นี่ เผื่อใครชอบเนาะ ดูขลังดีดูมีมนต์ขลังอะ ดูมีมนต์ขลังจริงๆนะพี่นะพี่ดู นี่โอ้โหสวยจัดชัดเจนนะ ดู เขาเลี่ยมมาแบบเลี่ยมสมัยก่อนนะพี่นะเนี่ยคือได้มาแบบไหนก็ไปแบบนั้นน้องก็เอาให้ชมแบบนี้เลยไม่มีการทำความสะอาดหรืออะไรใดๆก็คือเช่ามาแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะคะพี่ รายการนี้น้องเอา600ค่ะพี่คะน้องขออนุญาตเปิดพาราแล้วกันเนาะทุกครั้งที่พี่ๆปิดพารบกวนนิดนึงแจ้งหมายเลข EP พร้อมหมายเลขพาราคาให้น้องด้วยนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเนาะพระสมเด็จรายการนี้มีพิเศษพี่ดูเม็ดแร่มวลสารเขาดู ผิวนี่ผิวเปลือกหอยเลยสวยมาก สวยมากเหลืองอร่ามเลยนะพี่นะเกรดอยู่โอ้โหรายการนี้รายการที่เท่าไหร่แล้วนะรายการที่17จ้ะพี่จ๋ารายการที่17อ่ะด้านข้าง นี่พี่ดู ด้านบนด้านหลังค่ะด้านหลังมีตอกเจดีแบบนี้เลยพิเศษไหมล่ะ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะสวยไหมล่ะถ้าสวยถูกใจทักมาค่ะรายการนี้ขออนุญาตเปิดที่500บาท อ่ะรายการต่อไปค่ะพี่รายการที่18รายการที่18นี่เป็นเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะเผื่อคนชอบเนื้อแบบเนี้ยพี่ดู แตกลายงาสวยค่ะพี่ ตอนนี้นะคะใครมี Netflix เนาะใครมี Netflix ก็คือThe Stone พระแท้คนเก๊เข้าแล้วเนาะนี่มีการรีวิวเขาเรียกว่ารีวิวแล้วก็ โฆษณาให้เขาอีกต่างหากเผื่อใครอยากชมอยากดูเนาะตอนนี้เข้า Netflix แล้วนะคะใครไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูในโรงเนาะ ในโรงภาพยนตร์นะคะ <laughs> ไม่ใช่ในโรงเนาะในโรงภาพยนตร์ค่ะขออภัยด้วยแล้วกันเนาะพี่น้อง นี่รายการนี้ค่ะน้องเปิดที่500บาทเหมือนกัน สวยนะพี่สวยเหมือนกันรายการนี้อ่ะแล้วแต่คนชอบเนาะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จนี่ ผิวแห้งๆเลยพี่นี่ รายการนี้นะ นี่โอ้โห สวยสวยมากผิวเปลือกหอยเลย ยิ่งใส่กรอบนะ ยกโป้ให้เลยสวยมากอ่ะรายการต่อไปรายการที่20ค่ะพี่อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นเนื้อกระดูกอันนี้เขาเป็นกระดูกอ่ะพี่กระดูกแกะนางกวักอันนี้น้องเอา200พออ่ะ น้องเอา200นะพี่นะเผื่อใครแบบสายนั้นเนาะอ่ะเอากระดูก แกะกระดูกแต่ว่ากระดูกอะไรน้องไม่แน่ใจหรือว่าเขาเป็นแผ่นอะไรสักอย่างเนาะเอาแค่200บาทอ่ะพี่รายการนี้ใครไหวใครได้นะ อ่ะรายการต่อไปค่ะพี่รายการที่21เนาะรายการที่21ค่ะพี่เป็นพระเนื้อดินค่ะวันนี้มีพระเนื้อดินมาอยู่2รายการนะคะนี่ เม็ดมะขามอะไรเม็ดแร่มะขามเนาะนี่ สวยๆเลยพี่ดู อ่ะ ถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ ทักมาได้เลยเนาะ รายการนี้รายการที่21จ้ะพี่ต่อไปรายการที่22ค่ะพี่นี่อ่ะผิวเงาๆเลยนะ นี่โอ้โห มือค่ะมือรองแบบนี้เลยนี่ เก่าๆเลยพี่ดู ใบหน้าใบตาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนี่ นี่แคปรูปภาพค่ะโอ้โหมุมนี้แบบ คือแสงมันรับกันมากอะทุกคน คือดีมากเลย ส่งพระส่งมากแสงส่งพระมากเนาะถ้าพูดกันภาษาแบบนี้พระสวยมากแสงส่งสวยมากนี่ดู นี่นะคะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่23ค่ะอันสองรายการนี้น้องจะไม่ทราบที่นะคะแต่เขาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะต้องขออภัยพี่ๆด้วยแล้วกันเนาะเผื่อใครทราบอยากเช่าบูชาน้องแบ่งปันให้พาราเบาๆนี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ <coughs> เอา400บาทค่ะพี่เอา400เผื่อต่อหน่อยเนาะ <laughs> เปิดก็เผื่อแบบเผื่อพี่ๆต่ออ่ะรายการนี้ค่ะพี่ นี่เลยเป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะเป็นเนื้อตะกั่วแบบเนื้อชินตะกั่วเก่าพี่ดูมีความเก่ามีความขลัง ดูมีมนต์ขลังอ่ะพี่ดู เอา400เท่ากันพี่อ่ะ ทั้งกระดานนี่ใครเหมายังไม่ถึง5-6 5-6 พันก็ได้อยู่แต่ก็ไม่ถึง30,000อ่ะ ยิ่งถ้าพูดกันตรงๆก็คือราคานี้มันคุยกันได้เนาะพี่เนาะเราคุยกัน2คนไม่มีใครมาคุยกับเราด้วยหรอกรายการนี้ค่ะแคปรูปภาพได้เลยรายการที่24นะต่อไปรายการที่25ค่ะ รายการที่25นี่เลยค่ะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยค่ะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยแล้วด้านหลังก็มีตะกรุดอยู่3แท่งนะเป็นขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะพี่เอาอันนี้เอาเบาๆพี่เอา400อ่ะ400รวมส่งอ่ะ รายการนี้เอา400รวมส่งเป็นล็อกเก็ตเนี่ย มีความเก่ามากอ่ะพี่ดู หลวงพ่อกวยเนาะมีโอกาสไปกราบไหว้ท่านมาแล้ววัดท่านสวยมากตอนเนี้ยจริงๆลานจอดรถนี่กว้างมาก นี่ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรืออยากเช่าบูชาไว้สักองค์หนึ่งทักมาได้เลยนะคะรายการที่25ต่อไปรายการที่26ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ใครรอ3องค์นี้คะใครรอ3องค์นี้ทักมาค่ะพี่นี่รายการที่27ค่ะ เอ้ยรายการที่26ค่ะ ขอโทษค่ะรายการที่26นะ นี่ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ งดงามไหมคะพี่คะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะแต่ละพิมพ์จะไม่เหมือนกันนะพี่ดูชาย นี่ นี่ ชมไม่ชอบดูไว้ใช่ถ้าชอบรายการนี้ทักมาได้เลยรายการที่26ค่ะ นี่ ต่อไปรายการที่27ค่ะพี่ค่ะอันนี้จะเป็นสีทองนิดนึงออกสีทองเนาะออกสีทองนิดนึงนะพี่ ดู คาบขี้เบ้าเนาะ หลวงพ่อเงินค่ะ นี่ด้านหลังโอ้โห น่าจะเป็นงาน ช่างแบบบล็อกยอดอะพี่ ใต้ก้นเป็นแบบนี้นะคะมีรอยตะไบ รายการที่27ค่ะพี่องค์นี้รายการที่27นะ ต่อไปรายการที่28ค่ะรายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะนี่เลย <coughs> รายการสุดท้ายของ EP นี้เป็นหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ นี่3องค์นี้ใครถูกใจองค์ไหนนะคะทักมาได้เลยโทรมาได้เลยเนาะพี่เนาะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องมีพระเครื่องสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกๆวันค่ะก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยแล้วกันเนาะพี่เนาะบารมีพระเครื่องหรือน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ แม่ค้ามีตัวตนนะสามารถโทรหรือนัดรับสะดวกรับตรงไหนก็สามารถแจ้งได้แต่ว่าถ้ามันไกลเกินก็อาจจะไม่สะดวกเนาะพี่เนาะ <coughs> ถ้านัดรับ1องค์ก็อาจจะไม่สะดวก <laughs> อ่ะตอนนี้นะคะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันเสาร์ที่ไม่เหงาขอให้วันนี้มีโชคมีลาภค้าขายที่ดีถ้าใครเป็นพ่อแม่พ่อค้าแม่ขายก็ขอให้ขายของดีๆพรนั้นน้องส่งให้พี่แล้วก็ขอให้พี่ๆอวยพรให้น้องขายพระดีๆเหมือนกันเนาะพี่เนาะก็อยากมีพี่ๆมาเหมากระดานอยู่เหมือนกันนะคะอยากมีโอกาสนั้นสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะค่ะพี่เนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีทานข้าวให้อร่อยเดินทางปลอดภัย นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ